สวัสดีครับ พบกับเราช่องเป๋าฉีกกันอีกครั้งนะครับ เราจะมา Review Manga กันนะวันนี้ ซึ่งมังงะที่มารีวิววันนี้ก็คือเล่มนี้เลย แต่ก่อนที่จะไปฟัง Review Manga เนี่ย ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยได้ไหมครับ กดยัง กดเลย กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจ กดยัง กดแล้วงั้นไปเริ่มกันเลยครับ มังงะที่เราจะมารีวิวในวันนี้เป็นของ siamintercomics นะ ชื่อเรื่องว่านักล่าผีดิบแห่งรุ่งอรุณ นี่เป็นเล่มใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อประมาณปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เอง ด้านข้างจะเป็นสีขาวดำแบบนี้ คือแบบว่า มันสวยมากเลยนะ ดูดิ นักล่าผีดิบแห่งรุ่งอรุณ เนี่ย ราคาเล่มอยู่ที่เล่มละ 90 บาท เป็นเรท 15 บวก แนวโรแมนต์กับ จิตวิทยานะ ในเว็บเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็นกระดาษ Smooth Bright เราก็ไม่รู้นะว่าเป็น Smooth Bright Plus หรือเปล่า แต่คือเนื้อกระดาษดีมาก รูปหน้าปกเนี่ย ถ้าใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เราไปซื้อหนังสือเล่มนี้มา จะรู้สึกว่า เราพูดคำว่าเอ็นดูแบบเอ็นดู แบบหน้าปกมันน่ารักนะ ดูดิ หน้าปกมันน่ารักมาก แล้วก็เนื้อเรื่องด้านในเนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพระเอกของเราก็คือคนนี้เลย เด็กผู้ชายคนนี้เขาเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยต้องการเสื้อกันหนาวเขาหนาวสั่นโชกเลือดด้วย ก็เลยจะไปช่วยเขา แต่เด็กผู้ชายคนนี้ที่ชื่ออาซาโตะเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าเด็กผู้หญิงที่เขาจะเข้าไปช่วยเนี่ยก็คืออีฟ อีฟเนี่ยเป็นผีดิบตนแรกที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะ ผีดิบเนี่ยเขาจะกินเลือดเนื้อมนุษย์เป็นอาหารใช่ไหม เขาก็กำลังกินเลือดเนื้อของพระเอกอยู่ แต่แล้วก็มีนักล่าเนี่ยเข้ามาช่วยไว้ทัน นักล่าก็เอาปืนตะปูหรือปืนลมเนี่ยแหละยิงปุ้งเข้าไป ลูกตาของอีฟก็เลยหลุดออกมา แล้วอีฟก็หนีไป อีฟก็แบบหงุดหงิดที่แบบว่าไร้มารยาทจริงๆ กำลังกินอยู่ดีๆแท้ๆอะไรเนี่ย ขัดจังหวะจริงๆเลย แล้วดวงตาของอีฟอะก็เข้าไปอยู่ในร่างของพระเอก ไปอยู่ในร่างของอาซาโตะ ซึ่งจริงๆแล้วอะนักล่าเนี่ยเขาก็จะฆ่าหมดนะ เพราะว่าคนที่ถูกกินไปแล้วจะกลายเป็นผีดิบ ผีดิบเนี่ยก็คือบุคคลธรรมดาเนี่ยแหละที่ถูกกินเข้าไปแล้ว แล้วก็แต่ด้วยความที่ว่าพระเอกเนี่ยยังกินไม่เสร็จเลย เขายังกินพระเอกไม่เสร็จ แล้วตัวอาซาโตะเองอะคืออีฟอะถูกใจมากๆ นักล่าก็เลยแบบว่าต้องมาอีกแน่ เพราะฉะนั้นเก็บพระเอกเอาไว้ก่อนดีกว่า ว่าเช้าวันต่อมาเนี่ยพระเอกเขาก็เลยได้ไปโรงเรียนได้ตามปกติเลย พระเอกไปโรงเรียนตามปกติไปเจอกับเพื่อนสนิทของเขาที่อยู่บ้านข้างกันเนี่ย แล้วพระเอกเนี่ยแอบชอบผู้หญิงคนนี้มาเป็น10 ปีแล้ว ซึ่งผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าคาซามากิยูกิฮะ แล้วตัวพระเอกเนี่ยเขาก็เหมือนแบบว่าด้วยความที่ลูกตาของผีดิบเข้าไปในอยู่ในตัวแล้วใช่ไหม พระเอกก็คือกินข้าวไม่ได้อะคืออยากกินเลือดเนื้อ อารมณ์เหมือนแบบกลายเป็นผีดิบไปแล้วอะเนี่ย แล้วพอผู้หญิงอะเลือดออกที่นิ้ว ตัวอาซาโตะเนี่ยจะเข้าไปดูดเลือดก็เลยโดนยูกิฮะถีบโป้งเข้าไปกลางตัวเลยถีบเข้าคอสมน้ำหน้าโดนถีบเลย จะไปกินเลือดเขาเฉย อ่ะแล้วก็ยูกิฮะเขาก็บอกว่าน่าขยะแขยงน่าขยะแขยงที่สุดเลย อาซาโตะก็ตกใจเว้ยอาซาโตะตกใจที่แบบเฮ้ยนี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจทำอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วปรากฏว่าสิ่งที่คอยปั่นอาซาโตะอยู่ก็คือนี่เลย อีฟที่อยู่ในตัวของอาซาโตะนั่นเอง อาซาโตะตกใจมากคืออีฟน่ะก็พยายามปั่นบอกว่าเฮ้ยกินเลือดเนื้อคนนั้นก็ได้กินเลือดคนนี้ก็ได้เนี่ยผู้ชายดีไหม หรือว่าผู้หญิงคนนั้นหรือว่าเด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอาซาโตะก็พยายามหนีแล้วแบบหุบปากนี่ไม่ใช่เรื่องจริง อีฟก็บอกว่าเนี่ย ที่เป็นแบบเนี้ยเพราะว่าอาซาโตะไม่ยอมกินเลือดเนื้อมนุษย์ และอาซาโตะกำลังจะตาย ซึ่งอีฟเนี่ยก็บอกอาซาโตะว่า อาซาโตะเนี่ยกลายเป็นผีดิบไปแล้ว แล้วอีฟก็ปรากฏตัวขึ้น อาซาโตะก็พยายามบอกว่า เอ้ยมันไม่จริง มันไม่จริงอะไรประมาณเนี้ย นี่เราเล่ามาเกือบครึ่งเล่มแล้วนะ คือมันสนุกอ่ะ มันสนุกอยากเล่าให้ฟังให้จบเลยแต่อยากให้อ่านเองด้วยอ่ะ ข้าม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  สรุปอ่ะ สรุปสั้นๆเลยก็คืออาซาโตะกลายเป็นผีดิบ แล้วอาซาโตะเนี่ยก็กลายเป็นนักล่าผีดิบ ทำไมถึงเป็นนักล่า งงใช่ไหมทำไมถึงเป็นนักล่า ไปอ่าน อันนี้คือป้ายเลยป้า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 ยไปอ่านไปอ่านเลยเรื่องนี้ไปอ่านเลย มันสนุกมากอะสำหรับเรานะ มันสนุกแบบว่า แล้วคือตอนท้ายอะคือมันจุดอะมันจุดเอาไว้ด้วย มันจุดเอาไว้ มันจุดประเด็นเอาไว้ มันทำให้เรารู้สึกว่าเล่ม2อยู่ไหนเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย คือมันจุดเอาไว้จริงๆ ถ้าไปอ่านแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันจุดยังไง คือมันจุดไว้จริงๆเว้ย ใครที่อ่านแล้วใครที่แบบว่าอยากไปลองตามดูนะ ลองไปอ่านดูมันสนุกจริงๆ แล้วจะรู้ว่าทำไมอาซาโตะถึงกลายเป็นผีดิบ เต็มตัว แล้วทำไมนักล่าถึงยังเอาอาซาโตะไว้เป็นนักล่าผีดิบอยู่อะไรประมาณนี้ คือไปอ่านดูไปหาคำตอบกันเอา มันสนุกจริงๆ เราถึงขนาดเก็บไปฝันอะอ่านแล้วมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ จะเดาเนื้อเรื่องต่อไปจะ อะไรมาคุยกันได้เลย เราตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้โชคดี see you แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปซื้อเลยนะ เล่มนี้ ป้าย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  <laughs>